สวัสดีครับ วันนี้กลับมาเจอกับผมกัน Gunnie Mysatic ในเกม Angry Birds Stella กันนั่นเองนะครับวู้หลังจากที่หายไปนานมากเลยสำหรับเกมเกมนี้เนาะหายไปนานมากเลย เมื่อไหร่จะกลับมาเล่นก็รอบตอนแรกอ่ะผมจะกะจะกลับมาเล่น chapter ที่สองแล้วนะครับ แต่ด้วยความแบบว่า ผมเผลอเปิด Wi-Fi เข้าไปเล่นนะครับ เล่นเกมนี้ ผมเผลอเปิด Wi-Fi เข้าเล่นเกม Angry Birds Stella นะครับ ก็เลยถูกรีใหม่หมดเลย ต้องโหลดใหม่แล้วก็รีใหม่ เล่นหมด เล่นใหม่ทั้งหมดนะครับ ก็เลยเสียเวลาไปเลยหลายเดือนนะครับ เอ้า <laughs> เสียไปเลยหลาย เสียเวลาไปเลยนะครับ หลายเดือน เลเวล ยี่สิบเอ็ด แล้วนะครับผม มันจะหายไปนานหน่อยแต่ก็คุ้มเนาะครับ สมกับการกลับมาในครั้งนี้ และดูจอ Oppo ดิทุกคน จอมันใหญ่มากมองไม่เห็นอะไรเลย มองไม่เห็นหมู มองไม่เห็นอะไรเลยด้วย อืม แหมแลบลิ้นดีไปเถอะ เดี๋ยวพวกแกก็ได้ตุย เชื่อฉัน ฉันรู้ว่าฉันเรียนมา อุ๊ย ไม่ได้อ่ะ อย่างนี้ก็ได้ดูเนาะ เออ ไม่ได้เว้ย ตังผมมันจะล่อยๆหลอเลยนะ เพราะว่ามัน เพราะว่า เพราะแต่ละ mission เนี่ย แต่ละอย่างคือแบบเขาสุ่มให้ด่านยากๆมาให้หมดเลยอ่ะ มัน มันไม่มีอะไรที่มันจะง่ายๆเลยอ่ะ แล้วด่านง่ายๆก็คือแทบไม่มีเลยทุกคน ด่านง่ายๆก็คือแทบไม่ไม่ค่อยมีอ่ะ มีแต่น้อยไงทุกคน มีแต่มีน้อยมาก ด่านง่ายๆเนี่ย ด่านง่ายๆมันมีนะทุกคน แต่ว่ามันมีน้อยจริงๆ โอเค นี่ โอเค ด่านง่ายๆมันก็มีสุ่มให้บ้างนะครับ แต่ว่าด่านง่ายๆมันมีน้อยมากจริงๆทุกคน ด่านง่ายๆมันสุ่มได้น้อยมาก และสภาพตังเราก็ไม่พร้อมด้วยไง กลัวตังมันจะหมดตูดตอนไหนก็ไม่รู้ ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันเนาะ ตังมันจะหมดตูดตอนไหนก็ไม่รู้ ถ้าผมเปิดเน็ตแล้วเติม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 ตังในเกมปุ๊บอะ เกมนี้มันก็จะเข้าไม่ได้นะครับ <laughs> ผมก็เลยก็ต้องมานั่งเสียเวลาเก็บเก็บทุกบาททุกสตางค์ด้วยตัวโดยที่ไม่ต้องแบบไม่ต้องเติมเงินแทนอะ ก็เลยเสียเวลานานไปกว่าเดิม แต่ก็คุ้มเนาะ เหมือนเป็นการฝึกประหยัดเงินด้วย แต่ก็ยัง เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวนะทุกคน ใช้ออโต้ใช้เครื่องที่ให้ลอยบิให้ลอยบินได้แบบ นี่ กรีดไปเลย โอ้โหมันได้แค่นี้เองเหรอ ได้น้อยจง เฮ้ยเสียงลำโพงหาย อืม วาดไปนี่ เออ กันคันหัวมากเลยทุกคน เม็ด โอเคมา ไม่ระเบิด กะว่าจะทำวิทยากรเกี่ยวกับเกมนี้อยู่นะครับแต่ว่าด้วยความที่เงินผม เงินผมไม่พอ มี มีมีอีกนิดอีกสักนิดหน่อยจะถึงพันแล้วแหละแต่ รอความพร้อมก่อน ข้อมูลไม่พอนะครับ ข้อมูลไม่พอ โอเคผ่านได้สบาย มันอาจจะไม่ค่อยพูดเยอะเท่าไหร่นะ เพราะว่า ตอนแรกผมกะจะไม่กลับมาเล่นเกมนี้แล้วนะครับแต่ว่าด้วยความมันเหลือ chapter สองที่ยังไม่ได้อัพ ยังไม่ได้อัดโชว์เพื่อนๆเลยก็เลย ก็เลย กลับมาอัดเกมนี้ให้เพื่อนๆดูจนจบไปเลยนะครับ จน จะอัดเกมนี้จนกว่าจะพอใจแล้วก็เลิกอัดเลิกอัดคลิปคลิปเกมนี้เนาะ แต่ว่าเดี๋ยวจะมีเกมอื่นมาแทนนะทุกคนเดี๋ยวจะมีเกมอื่นมาแทนเพื่อนๆไม่ต้องเสียใจไป ตอนนี้ผมกำลังตัดสินใจอยู่ว่าจะเล่นเกมนี้ต่อไหมหรือว่าจะหยุดเพียงไว้เพียงเท่านั้นเนาะ ตอนนี้อยู่ระหว่างการพิจารณาอยู่นะคะอืมอ้าว อ้าวอ้าว <laughs> หมูเกมนี้ก็ตายยากเย็นเหลือเกิน <laughs> และมีหมูแปลกแหวกแนวมาเยอะจริงๆนะเนี่ย <laughs> มีมีทั้งหมูนินจาหมูนักกล้ามโอ้โหสารพัดหมู สารพัดหมูไปหมด อืม เอ้ยเอ้ย เออโทษทีนะครับ พื้นที่มือ มือถือพื้นที่มือถือผมมีการ error นิดนึง มีการติดติดหยุดชะงักนิดนึง นี่ว้าไปเลยโอ้โห ป๊อปปี้ปั่นทีนี้ตัวสั่น นี่ บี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  โอ้ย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  โอ้มา slow motion หมู ปวดคอ โอ้โห มีแต่นกที่แบบ ไม่ค่อยโอเคกับมุมเล็กๆอะ จะรอดเหรอฮะทุบไปเลย กินนกเปลืองนกใช่ไหมเนี่ยฮะ วาร์ปหนีเก่งเอ้ยอะไรโอเค ติดกระตุกอีกเยอะ พื้นที่มือถือผมเริ่มร่อยหล่อลงค่อยๆหมดลงไปทุกทีเลยนะครับ ก็เลยแบบว่า กำลังลังเลการทำคลิปอยู่นะครับว่ายังไงดี ตัง แล้วตังออมผมที่จะซื้อมือถือเครื่องใหม่ก็คือ ไม่ค่อยมีความคืบหน้าเท่าไหร่เลย ออมได้แค่พันเดียว โอ้ กล่องของป๊อปปี้เสร็จแล้วส่วนหนึ่ง เย่ อย่างน้อยก็อย่างน้อยก็อย่างน้อยก็ เอ่ออย่างน้อยอะไรวะ อย่างน้อยยังดีกว่าไปตัวเปล่า จบแบบตัวเปล่าๆโอเคครับเป็นไงบ้างครับสำหรับเกม Angry Birds Stella นะครับกับการการเคลื่อนไหว ครั้งล่าสุดของผมนะครับผมหลังจากที่ เผลอเปิด Wi-Fi เข้าไปเล่นเกมนี้เข้านะครับ จน หายวับหายไปหลายเดือนนะครับกับการฟาร์ม ตามเหตุการณ์เกมให้ทัน ให้ทันกับคลิปล่าสุดนะครับ ก็ ใคร ถ้าใครมีข้อติชมอะไรตรงไหนของผมนะคะที่ผมทำผิดพลาดไปก็สามารถติชมผมได้เลยนะโอเคครับถ้าเพื่อนๆชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมกันกันได้มาสติกเยอะๆด้วยนะสำหรับวันนี้ต้องต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับบ๊ายบุย ไปแวว